ครับวันนี้เรามาขึ้นบทใหม่กันนะครับ บทใหม่ของเรานะครับก็คือการนับเบื้องต้นนะครับ การนับเบื้องต้นนะครับ ซึ่งการนับเบื้องต้นเนี่ยครับมันจะมีหลักการด้วยกันสองหลักนะครับ คือหลักการบวกและหลักการคูณนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เรามาเรียนเรื่องการหลักการบวกก่อนนะครับ หลักการบวกนะครับ ใจหลักของมันในนิยามของมันมันจะมีง่ายๆนะครับ คือแยกเป็นแก่ละแต่ละวิธีนะครับ อย่างตัวเนี้ยอย่างนิยามมันบอกว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ ได้ n วิธีก็คือทำงานหนึ่งแบบอะได้ n วิธีทำงานแบบที่สองนะครับได้ n สอง วิธีทำงานแบบที่ k นะครับได้ nk วิธี พอเขาบอกว่าต้องการหาวิธีการทำงานทั้งหมดเราก็ง่ายๆครับ เอ็น หนึ่ง นะครับบวก เอ็น สอง บวก เอ็น สาม ไปเรื่อยจนถึง nk งี้ง่ายๆคือเอาทั้งหมดนะครับมารวมกันนั่นเอง เอาทั้งหมดนะครับมารวมกันนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างเลยครับ เรื่องนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เราแยกเป็นกรณีเลยนะครับ เราวิเคราะห์จากโจทย์คำว่าหนังสือกองหนึ่งมีหนังสือคณิตศาสตร์ เราเขียนคณิตศาสตร์ไว้ก่อนเลยครับ คณิตศาสตร์ หนังสือกองหนึ่งมีคณิตศาสตร์นะครับ ที่แตกต่างกันกี่เล่มครับ ห้าเล่มก็คือห้าวิธีนั่นเอง และหนังสือภาษาไทยนะครับ หนังสือภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยมีกี่เล่มครับ มีสามเล่มด้วยกันนะครับ และอันสุดท้ายครับอ้าวอาจารย์ลืมตัวนี้ครับ หนังสือเคมีครับ อาจารย์เอาเคมีก่อนเลยนะครับ หนังสือเคมี เคมีมีกี่เล่มครับ เคมีก็มีสี่เล่มครับ และเขาบอกว่าจงหาวิธีในการหยิบ แล้วก็หนังสือพวกนี้มารวมกัน มันก็จะได้วิธีในการหยิบว่าเราจะหยิบหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะมีกี่วิธี เราจะหยิบได้กี่แบบ ง่ายๆนะครับ คือเราเอาตัวเลขทั้งหมดนะครับ แต่ละวิธีนะครับมารวมกันคือ มีคณิตบวกภาษาไทยบวกเคมีนะครับ จะได้ทั้งหมดนะครับ จะได้ทั้งหมด สิบสอง วิธีด้วยกันนะครับ สิบสอง วิธีด้วยกันในการหาเห็นไหม มันจะค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ เราไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไปตัวอย่างที่สองเลยนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติเมืองหนึ่งมีถนนนะครับ เห็นไหม มันก็แยกกันแล้ว มีถนนนะครับ มีถนน และลำคลอง และลำคลองนะครับ อยู่หลายสาย แต่ว่าเราก็เขียนอีกอันหนึ่งก็คือลำคลองครับ แล้วเขาบอกว่าในการเดินทางจากตำบล A ไปตำบล B นะครับ ในเมืองสามารถนะครับ สามารถไปทางถนนนะครับ ทางถนนสามเส้นทาง ไปทางถนนสามเส้นทางด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปสามารถไปทางลำคลองนะครับ สองเส้นทาง ไปทางลำคลอง สองเส้นทางด้วยกัน ถ้าต้องการเดินทางจากตำบล A ไปตำบล B โดยใช้เส้นทางถนนนะครับ หรือลำคลองเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเราไปทางถนนแล้วก็ต้องไปทางถนน ไม่ใช่ไปถนนแล้ววกมาลำคลองนะครับ จะมีทั้งหมดกี่เส้นทาง เราก็ง่ายๆเลยครับ เอามารวมกันหมดเลย สามบวกสอง ง่ายๆเลยครับ สามบวกสอง กลายเป็นทั้งหมดกี่เส้นทางครับ ห้าเส้นทางด้วยกันครับ แค่นี้นะครับ ในเรื่องนี้ค่อนข้าง เรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ ตัวอย่างที่สามจะเป็นรูปแบบที่ ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สี่จะเป็นรูปแบบที่เป็นรูปภาพนะครับ ซึ่งในข้อสอบจะจะค่อนข้างออกนะครับ เพราะว่าเป็นรูปภาพจะเป็นให้เราวิเคราะห์นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สามก่อนนะครับ การกมลนะครับนำกระเบื้องนะครับ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ที่แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วยนะครับจำนวนสี่แผ่นนะครับ มาเรียงชิดกันดังรูปเลยนะครับ เขาต้องการรู้ว่า มันจะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป จากที่เราสังเกตนะครับ มันจะมีรูปสามเหลี่ยม ด้านเท่าทั้งหมดสองขนาดด้วยกันนะครับ ขนาดที่หนึ่งนะครับ ขนาดที่หนึ่ง ขนาดที่หนึ่งจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมอาจารย์ขอเขียนแบบนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ที่แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ครับ ที่แต่ละด้านนะครับ ที่แต่ละด้าน ยาวหนึ่งครับ ยาวหนึ่งหน่วย นะครับ นี่คือขนาดที่หนึ่ง ซึ่งขนาดที่หนึ่งเนี้ยเราก็หามาเลยครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกัน แต่ว่าขนาดที่หนึ่งเราได้แล้วครับ คือสี่รูปครับ เรามาดูขนาดที่สองครับ ขนาดที่สอง นะครับ ขนาดที่สองเราก็ไล่ไปเลยนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่แต่ละด้านนะครับ ที่แต่ละด้าน ยาวนะครับ สองหน่วย ที่แต่ละด้านยาวสองหน่วยนะครับ ที่แต่ละด้านยาวสองหน่วย มันก็ได้กี่รูปครับ มันก็ได้แค่รูปใหญ่รูปเดียวนะครับ คือรูปนี้ครับ มันได้มารูปใหญ่รูปเดียวเลย คือรูปนี้ พอเราได้รูปใหญ่รูปเดียวนะครับ เราก็จะได้ไปกี่รูปครับ มันก็คืออีกหนึ่งหนึ่งรูปด้วยกัน พออีกหนึ่งรูปเสร็จเราก็รวมกันได้แล้วครับ มันจะมีสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับ สองขนาด ก็คือขนาดหนึ่งคูณหนึ่ง ก็คล้ายคล้ายๆขนาดด้านแต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วยนะครับ กับขนาดที่สองคือสองนะครับ คือแต่ละด้านยาวสองหน่วยนะครับ แต่ละด้านยาวสองหน่วยนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นรูปเล็กแบบนี้ ส่วนอีกตัวเนี้ยมันจะเป็น ใหญ่เลย มันจะใหญ่กว่ารูปนี้ไปเท่าตัวนะครับ มันก็คือสี่บวกอะไรครับ สี่บวกหนึ่ง ก็เท่ากับกี่รูปครับ ห้ารูปด้วยกันนะครับ เห็นไหม แค่ แค่นี้นะครับ หลักการบวกนะครับ มันค่อนข้างง่าย หลักการบวกมีวิธีเฉยง่ายๆนะครับ คือหาให้ได้ว่าแต่ละกรณีมันแยกเป็นกรณี แล้วเอาแต่ละกรณีมา บวกกันแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สี่ครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับเขาว่าสมคิดนะครับนำกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะตามรูปนะครับที่แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วยจำนวนเก้าแผ่นนะครับมาเรียงชิดกันนะครับจงหารูปสามรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดว่ามันมีกี่รูปเนี่ยอันนี้เราต้องหาขนาด เริ่มเหมือนเดิมนะครับขนาด ขนาดที่หนึ่งเราเล็กสุดก่อนก็คือสี่เหลี่ยมขนาดอะไรครับหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งมีกี่รูปครับนับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ารูปนะครับเห็นไหมอาจารย์จะลบออกนะครับอันนี้คือขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเห็นไหมมันจะมีเก้ารูปเรามาดูขนาดต่อไปครับอาจารย์ลบขนาดหนึ่งคูณหนึ่งออกนะครับเพื่อให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปขนาดที่สองนะครับก็คือขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองคูณสองนะครับ คือแต่ละด้านยาวสองหน่วยดูนะ หนึ่งรูปครับ ดูที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับหนึ่งรูปแล้วเห็นไหม สองรูปครับ นะครับสองรูปแล้ว แล้วก็ สามรูปครับ ไหมสามรูปแล้วแล้วก็ สี่รูปครับเห็นไหมทันไหมเห็นไหมมันจะมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกันนะครับ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวอาจารย์จะลบออกมาให้แล้วนับให้ดูใหม่นะครับเผื่อใครงงอยู่นะครับ มันเป็นขนาดสองคูณสองนะครับเราก็เอาอาจารย์เอาแต่ละสีเลยนะครับอันนี้หนึ่งรูปเห็นไหมสองคูณสองนับไปละสอง สองรูป แต่ละสีเลยนะ สามรูปนะครับ แล้วก็สี่รูปด้วยกันนะครับ เห็นไหมสี่รูปต่อไปนะครับขนาดที่สามนะครับ คือขนาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามคูณสามนะครับเราจะไล่ไปถึงที่สุดนะครับ สามคูณสามอาจารย์ขอลบออกก่อนนะครับเพื่อแสดงให้เราดูว่าสามคูณสามมันเป็นยังไงนะครับก็คือแต่ละด้านนะครับยาวสามหน่วยนะครับ แต่ละด้านยาวสามหน่วยนี้ครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมนี่ ได้กี่รูปครับ ได้มาอีกหนึ่งรูปครับ แต่ว่า สมคิดนำกระเบื้องเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมาต่อกันเนี่ย เก้าแผ่นเนี่ย มันจะได้รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเก้าบวกสี่บวกหนึ่ง ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสี่รูปด้วยกันในกรณีนี้นะครับเราจะทำแบบนี้นะครับอาจารย์บอกทริคให้นิดนึงถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะจะค่อนข้างง่ายเราสังเกตไหมมันจะเป็นรูปแบบกำลังสองเห็นไหมมันจะเป็นหนึ่ง สี่ เก้าเห็นไหมมันจะเริ่มจากหนึ่งก่อนนะครับหนึ่ง สี่ เก้าเห็นไหม ถ้ามันเป็น สามคูณสามอย่างเงี้ยเห็นไหม เราดูก่อนว่าสูงสุดมันคือเท่าไหร่ถ้ามันเป็น เยอะขึ้นกว่านั้นแหละครับสิบหก มันก็เป็นสิบหก เก้าเห็นไหมมันจะไล่ลงมาสิบหก เก้า สี่ หนึ่งเห็นไหมถ้ามันเป็นสิบหกรูปมันจะเป็นสิบหก เก้า สี่ หนึ่ง ถ้ามันเป็นยี่สิบห้ารูปก็เป็นยี่สิบห้า สิบหกก็คือรูปแบบกำลังสองนั่นแหละครับรูปแบบกำลังสองยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้ดู มันก็คือรูปแบบหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสองนะครับ สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสอง ห้ากำลังสอง หกกำลังสอง เจ็ดกำลังสอง ไปเรื่อยๆตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเก้า เก้ามันก็คือสามกำลังสอง นะแล้วก็รวบสามกำลังสองถ้ามันเป็นตัวนี้มันเป็นยี่สิบห้ามันก็คือห้ากำลังสองแล้วก็รวบตัวนี้เลยครับเห็นไหมคำตอบมันเอามาบวกกันนี่คือรูปแบบถ้ามันเยอะๆเราไม่ต้องไปนั่งหานะครับเราจะนับแบบนี้เลยคือมันเป็นรูปแบบกำลังสอง นะครับถ้ามันเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยรูป หนึ่งร้อยมันก็คืออะไรกำลังสองครับก็คือสิบแล้วก็ไล่ลงไปเลยสิบกำลังสองบวกเก้ากำลังสองบวกแปดกำลังสองบวกเจ็ดกำลังสองบวกห้ากำลังเอ้ยบวกหกกำลังสองบวกห้ากำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกสามกำลังสอง บวกสองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองแบบนี้เลยครับเราไล่ไปแบบนี้เลยนะครับมันจะ ได้ง่ายขึ้นนะครับเราถ้าเราไปวิเคราะห์รูปนี่เป็นร้อยรูปนี่ตายนะครับหาได้ยากดังนั้นให้เราจำไว้ว่ามันเป็นรูปแบบการเรียงกำลังสองนะครับอย่างตัวนี้เก้า เก้าคือสามกำลังสองแล้วก็ไล่ไปลงเลยครับสามกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองเห็นไหมแล้วก็ได้สามตัวถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นสิบหกรูปแล้วก็ไปสิบหกคือสี่กำลังสอง สามกำลังบวกด้วยสามกำลังสองบวกด้วยสองกำลังสองมันจะไล่แบบบวกด้วยหนึ่งมันจะไล่แบบนี้เสมอนะครับในรูปแบบสี่เหลี่ยมซึ่งเขาชอบออกข้อสอบข้างนอกแล้วก็อาจารย์ก็ชอบออกข้อสอบด้วยนะครับให้เราจำรูปแบบหลักนะครับคือรูปแบบกำลังสองนะครับในรูปแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างยากนิดนึงถ้าใครไม่เข้าใจนี้ไปเลยเหมือนกันนะครับจำนวนเต็มสองจำนวน จำนวนเต็มสองหลักนะครับที่มีผลบวกของเลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่นะครับที่มีผลบวกนะที่มีผลบวกนะครับ ที่มีผลบวกของเลขโดดนะครับทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่ มีกี่จำนวนด้วยกัน เราต้องวิเคราะห์แบบนี้นะครับ เราต้องวิเคราะห์แบบนี้ เขาบอกว่าเลขสองหลักอะเอามาบวกกัน แล้วมันเป็นจำนวนคู่เราต้องวิเคราะห์ก่อนแล้วลองดูก่อนได้ ถ้าเป็นเลขคู่คู่บวกคู่ มันยังไงก็ได้คู่เห็นไหมสองบวกสองได้สี่เห็นไหม สองบวกสี่ได้หกเห็นไหมคู่บวกคู่มันยังไงก็ได้คู่ ถ้าเป็นคู่บวกคี่ล่ะ คู่บวกคี่ คู่บวกคี่นะครับ ถ้าเป็นคู่บวกคี่เพราะเขาต้องการเลขโดดแล้วได้คู่นะครับ ถ้าเป็นคู่บวกคี่นะครับคืออย่างเช่นสองบวกสามมันได้ห้าเห็นไหมถ้าเป็นคู่บวกคี่มันไม่ได้นะตัวเนี้ยมันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคี่บวกคี่ล่ะจำนวนคี่บวกจำนวนคี่ได้สี่เห็นไหมคี่บวกคี่มันก็จะได้เป็นจำนวนคู่เหมือนกันแต่ว่าเราแยกเป็นสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือเลขโดดนะครับเลขโดดทั้งสองนะครับทั้งสองหลักเลยนะทั้งสองหลักนะครับเลขโดดทั้งสองหลักเดี๋ยวอาจารย์ลบตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหมเราจะแยกมาเป็นได้สองกรณีก็คือคู่คู่กับคี่คี่นะครับเลขโดดทั้งสองหลักนะครับทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่เลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคู่มีอะไรบ้างเราลองนับไปดูเลขโดดนะเลขโดดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับหนึ่งเราเริ่มหนึ่งไม่ได้เราเริ่มที่ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดไหมยี่สิบเห็นไหมไปไปหมดแล้วต่อไปอะไรครับสามไม่ได้ต้องเป็นสี่สี่สิบสองเห็นไหมสี่สิบสองสี่สิบไปเรื่อยๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่สี่สิบอาจารย์ลืมสี่สิบสี่สิบสี่สิบสองมันจะไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปไปจนถึงอะไรเลยครับหลักแปดสิบเลยเพราะว่าเลขสุดท้ายมันหลักแปดสิบแปดสิบแปดสิบสองแปดสิบสี่แปดสิบหกแปดสิบแปดแล้วสังเกตว่าเลขโดดอ่ะมันมีเลขคู่ทั้งหมดกี่ตัวเลขคู่ของเรามันมีกี่ตัวเลขคู่ของเรามีสองสี่หกแปดซึ่งเลขคู่ของเรามีสอง สี่ หก แปดและเลขคู่แต่ละหลักเนี่ยเราสามารถสร้างที่มันสอดคล้องกับโจทย์ก็คือเป็นผลบวกแล้วได้จำนวนคู่กี่อันเราลองนับดูนะครับดูตัวนี้เลขคู่หลักที่สองขึ้นต้นด้วยหลักสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ว่าแต่ละเลขคู่เนี่ยสร้างเลขโดดอะที่บวกกันแล้วได้เลขคู่เนี่ยสองหลักเนี่ยก็คือแต่ละห้าอันแต่ว่ากรณีที่หนึ่งจะมีทั้งหมดนะครับยี่สิบ ยี่สิบเลยนะครับยี่สิบจำนวนนะครับยี่สิบจำนวนเรามาดูกรณีที่สองกรณีที่สองนะครับกรณีที่สองก็คือเลขโดดนะครับเลขโดดทั้งสองหลักนะครับ เป็นจำนวน คี่นะครับเลขโดดทั้งสองหลักเป็นจำนวนคี่นะครับ เราก็วิเคราะห์เหมือนเดิมเลยครับว่าแต่ละหลักอ่ะมันสามารถ ได้กี่อันเราวิเคราะห์แบบนี้เลยครับคือเริ่มจากหนึ่ง หนึ่งเห็นไหม เอาคนละสีดีกว่านะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าอ่าหมดแล้วมันจะไปแบบนี้เรื่อยๆไปจนถึงหลักสุดท้ายก็คือเก้าครับ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า ไปต่อครับเก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะครับ เก้า เก้า เห็นไหม เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าเลขคี่มีอะไรบ้าง เลขคี่ของเราก็มี นี่ครับมี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าแล้วเรามาดูต่อแต่ละเลขคี่ของเราเนี่ยสร้างเลขที่มันสอดคล้องกับโจทย์ได้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสร้างได้ห้าตัว แต่เรามีเลขคี่ห้าตัวห้าคูณห้าก็เป็นยี่สิบห้าจำนวนครับ จำนวนครับ แต่ว่าข้อนี้นะครับตอบได้เลยครับ ก็คือยี่สิบนะครับบวกยี่สิบห้าจำนวนนะครับยี่สิบบวกยี่สิบห้าจำนวนเท่ากับสี่สิบห้าจำนวน ในเรื่องอย่างนี้นะครับเราต้องวิเคราะห์ออกว่าแต่ละหลักมันมีเท่าไหร่นะครับเราต้องวิเคราะห์ให้ถูกนะ